หัวข้อบอกว่าจุดแข็งของ ไทยสร้างไทยคืออะไร จุดแข็งของเราก็คือเราคิดต่างค่ะ วันนี้ไทยสร้างไทยเรามาเพื่อที่จะ สร้างให้ประชาชนชนะ วันนี้ การเมืองที่ผ่านมา สิบเจ็ด ปี มันสร้างความพ่ายแพ้ให้กับประชาชนค่ะ การเมืองติดลูปความขัดแย้งมา สิบเจ็ด ปีตั้งแต่รัฐประหารเป็นต้นมา มุ่งที่จะเอาอำนาจของตัวเอง และครั้งนี้ นะคะ ก็เป็นครั้งสำคัญที่เรียกว่าเป็น last war ของทั้งสองขั้วอำนาจ ดิฉันไม่อยากที่จะให้ เห็นว่าจบการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นการเริ่มต้นของวิกฤตชาติครั้งใหม่ เราต้องการที่จะ ให้ประเทศไทยสามารถเดินต่อได้ ไทยสร้างไทยไม่ได้คิดเป็น last war ค่ะ แต่เราคือจุดเริ่มต้นของอนาคตประเทศไทยค่ะ และเราจะทุ่มเทเอาประสบการณ์ของตัวดิฉันและผู้ก่อตั้งไทยสร้างไทย ไม่ว่าจะมีมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี มาสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุดเพื่อส่งมอบให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะ เรามาเพื่อเสียสละ ดิฉันคิดอย่างคนเป็นแม่ค่ะ ที่ห่วงอนาคตของลูกตัวเองแล้วก็ลูกคนอื่น เรามาสร้างให้ประชาชนชนะนะคะ ประชาชนแพ้มาตลอด คนไทยต้องอยู่อย่างมีความมั่นคง อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีตั้งแต่เกิดจนแก่ค่ะ สองนะคะ เรา คิดนะคะ เพื่อคนตัวเล็กค่ะ อย่างที่คุณสุพันธ์พูดไปแล้ว เพราะคนตัวเล็กตั้งแต่ เอส เอ็ม อี ถึงเกษตรกรเป็นคือคนส่วนใหญ่ของประเทศนะคะ เรา คนตัวเล็กคือสเปคของไทยสร้างไทยที่จะ empower และ liberate เขาให้เขาหายจนให้ได้ค่ะ เราจะเปลี่ยนเชฟของเศรษฐกิจจากสามเหลี่ยมที่รวยกระจุกจนกระจาย เป็นลูกลักบี้ค่ะ รวยนิดเดียวจนนิดเดียวนอกนั้นพออยู่พอกินค่ะ ต่อไปคือเรากล้าคิดค่ะ เราจะทำให้ประเทศไทยยืนหนึ่งบนแผนที่การแข่งขันโลกค่ะ เราวันนี้ เศรษฐกิจเราโตช้าโตต่ำกว่าคนอื่นมาก และที่สำคัญเราหมดเสน่ห์ในด้านการลงทุนไปแล้ว จาก เอฟ ดี ไอ ที่เราเคยมี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราต้องสร้าง New Engine ใหม่ ที่จะมา restart เครื่องยนต์เศรษฐกิจไทย ด้วยกับ Mega Project แรกที่เราจะทำก็คือ Global Gateway ค่ะ เราจะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเดินทางและขนส่งของภูมิภาคและของโลกค่ะ ด้วยการเชื่อม บี อาร์ ไอ อย่างรวดเร็ว แล้วก็ศึกษาคลองไทยอย่างจริงจังค่ะ ทั้งผลดีทางด้านเศรษฐกิจ ทั้งผลเสียทางด้านสิ่งแวดล้อมเอามาให้ประชาชนตัดสินใจ ที่สำคัญเราต้องสร้าง New Economic Corridor พื้นที่ที่จะดึงดูดการลงทุนจากคนทั่วโลกให้มาลงทุน เราจะต้องพลิกวิกฤตโลกให้เป็นโอกาส โดยเฉพาะ Geopolitics Supply Chain ที่ต้องย้ายฐานการผลิตจากจีนมายังประเทศไทย ทั้งอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง อี วี ตลาดทุนนะคะ ที่มีปัญหาในฮ่องกง เราจะต้องย้ายตลาดทุนจากฮ่องกงรวมทั้ง Digital Economy Hub จากฮ่องกงมาไทย เรามองหาโอกาสใหม่ให้กับคนไทยค่ะ ทันทีที่ดิฉันได้รับความไว้วางใจ ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี ดิฉันจะเดินทางไปประเทศจีน ไปพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ไปพบนายกโมดี เพื่อที่จะชวนกันมาสร้างนะคะ ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเป็น China India Thailand Economic Initiative เพราะสามประเทศนี้รวมกันประชาชน สามพัน ล้าน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ขนาดเศรษฐกิจ ยี่สิบสองจุดสาม ล้านล้านเหรียญ เท่ากับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจโลก นี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยค่ะ และเราคิดต่างค่ะ เราคิดสุจริตค่ะ โมเดลการปราบโกง เราจะทำสงครามกับคอร์รัปชัน ลากคนโกง ทั้งนักการเมืองและข้าราชการมาติดคุกนะคะ เหมือนเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีหญิงที่โกงติดคุกค่ะนะคะ เราเราคิดแล้วเราทำทันที เราไม่มีสสสักคนในสภา แต่เราได้เสนอกฎหมายเข้าสภาไปแล้วสี่ฉบับ ที่เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับแต้มต่อและการสร้างพลังให้กับประชาชนนะคะ พี่น้องคะ วันนี้ไทยสร้างไทยนะคะ ขอเป็นทางรอดของประเทศไทยนะคะ ยุติความการเมืองขัดแย้งสองขั้ว เรามาช่วยกันนะคะ จุดไม้ขีดคนละก้านเพื่อแสงสว่าง เผาไล่ความมืดมิด กำจัดการสืบทอดอำนาจเผด็จการคอร์รัปชัน อำนาจนิยมที่กดหัวคนไทยค่ะ มาสร้างให้คนไทยชนะค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของไทยสร้างไทย และเรามั่นใจค่ะ ว่าเราทำได้แน่